ตัว one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
9 พฤษภาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ครับก็เซ็ตติดลบ 13.68 ครับอยู่ที่ 1206.559 ครับ ตอนนี้ก็ทิศทางเจรจาการค้าจีนสหรัฐไม่ชัดเจนนะครับหลังทำเมินท่าทีการเมินลดภาษีนะครับ ก็มูลค่าการซื้อขาย 42,000 ล้านบาทครับนี้ของเซ็ตไทยนะ InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านไว้ที่ แนวรับจะอยู่ที่ 1196 ครับแนวต้านจะเป็น 1215 บทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ ตัวที่ 1 AIE
AIE ราคา 1.40 บาท บวก 5 สตางค์ค่ะ
น้องดูตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะครับสำหรับ Time Frame Day แนวรับจะเป็น ค่อนข้างเสี่ยงนะ1บาท33สตางค์ครับ ต้านจะเป็นไส้ของวันนี้แหละ1บาท48สตางค์ครับ Time Frame 15 นาที มีวอลลุ่มเก็บนะครับสำหรับ AIE Time Frame Day ออกเป็นทรงจอ Overbought นะครับ น่าจะรอพักก่อนนะครับพักตามแนวรับนะครับสำหรับ AIE
AIE เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value Area อยู่ที่ 29 ล้านบาทค่ะ
เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะ AIE วอลลุ่มเบาด้วย เปิดที่1บาท35ครับขึ้นไปสูงสุดที่1บาท47แล้วก็ลงมาปิดที่1บาท40ครับตอนนี้เขา break EMA 89แล้วก็ break EMA 200เรียบร้อยนะครับ RSI 60.53 ครับวอลลุ่มซื้อเข้า9ล้านขายออก10ล้าน ATC 900,000 มองภาพรวมทั้งซื้อเข้าขายออกและ ATC เท่ากันครับ
แนวรับ 1 บาท 32 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 46 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 54 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับตัวที่2นะครับ ว่า
ว่าราคา 3 บาท 16 สตางค์ บวก 4 สตางค์ค่ะ
มองทรงแบบนี้ว่า rebound แล้วนะครับ rebound แล้วเพราะว่า จุดต่ำสุดของเขาจะเป็น2บาท26ตอนนี้ก็ขยับไปเรื่อยๆแต่ตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับสำหรับว่า volume ใหญ่ยังไม่เข้านะครับต้องรอดูจังหวะนี้แหละจังหวะที่น่าสนใจว่า วันนี้พรุ่งนี้สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยว่ามี volume เข้าไหมถ้าว่ามี volume เข้าแปลว่า จะกลับแน่นอนนะครับ ดูทรง Time Frame Week ก็ออกทรงสวยนะ มี banker เก็บตอนวันที่ 8 เมษายนครับสำหรับว่า Time Frame 15 นาทีปิดสวยด้วยนะครับสำหรับว่าครับ
วา เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มีแวลูเรอยู่ที่ 296 ล้านบาทค่ะ
พอดูวันนี้ว่าเหมือนจะมี big lot ด้วยนะครับสำหรับว่าแต่ไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องไปดูนี่แหละ ซูมเข้าไป เปิดที่3.20 บาทครับขึ้นไปสูงสุด Time Frame Day ป่ะเนี่ย เปิดที่3.20 บาทแล้วก็ไปสูงสุดที่3.20 บาทนะครับหล่นลงมาปิด3บาท16 สตางค์ครับ ตอนนี้ก็ EMA 89 ค่อนข้างไกลครับ3บาท83ไอ้3บาท84ขออภัยครับ RSI 51.93 ครับ volume ซื้อเข้า 43 ล้าน ขายออก 36 ล้าน แล้วก็มี ATC ด้วยนะครับ 16 ล้าน
วา แนวรับ 3.08 บาท แนวต้าน 3.26 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 3.36 บาท
ต่อไปครับ TPCH
TPCH ราคา 3.04 บาท บวก 16 สตางค์
ทรงกราฟ Time Frame Day สวยนะครับ Time Frame Day สวยแล้วก็ยกตัวขึ้นมานะครับ แนวรับจะเป็น เดี๋ยวซูมเข้าไปดูก่อนนะครับ ค่อนข้างซิ่งนะตัวนี้ แนวรับจะเป็น2.80 บาทครับต้านแรกจะเป็น2.25 บาทต้านถัดไปจะเป็น ไม่ใช่ต้านแรกจะเป็น3.25 บาทแหมขอไปครับ ต้านถัดไปจะเป็น3.50 บาทครับ Time Frame 15 นาที ของ TPCH นะครับ ปิดสวยด้วยนะครับ
TPCH เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มีแวลูเรอยู่ที่ 1 ล้านบาท
ทรงกราฟสวยนะครับ แต่ว่าเป็นถ้าดูตามนี้เป็น holding นะ เป็นหุ้น holding นะครับ เปิดที่2.90 บาทครับ ขึ้นไปสูงสุดที่3บาท6สตางค์แล้วก็ปิดที่3บาท4สตางค์ต้องยืน3บาทชัวร์ๆก่อนนะครับ ต้านสำคัญคือ EMA 89 ครับ3บาท52 RSI 61.12 ครับ volume ซื้อเข้า 300,000 ขายออก 100,000 ATC 10,000 ครับ
แนวรับ 2.92 บาท แนวต้าน 3.16 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 3.28 บาท
กราฟ Time Frame Day สวยนะถ้าไปดู Time Frame Week ก็จะเห็นว่า มี banker เข้าเก็บเหมือนฮาน่าวันนั้น banker เก็บ 17 มีนาก็ทยอยเก็บเขาเรียกทยอยเก็บตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจมีอีกจุดหนึ่งสำหรับ TPCH ก็คือเขามีข่าวครับ มีข่าวจากหุ้น Insight นะครับ ใช่ไหมหุ้น Insight ครับ บอกว่าเปิดงบ Q1 68 กวาดรายได้ 602 ล้าน กำไรสุทธิ 104 ล้านบาท เดินหน้าสร้างโรงไฟฟ้าทั้งในและก็ต่างประเทศตามแผนนะครับ การนี้ก็คือสร้างความเชื่อมั่นนะครับ ตรงนี้ เขาไปสร้างธุรกิจอยู่ในสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชาด้วยครับสำหรับ TPCH ครับข่าวจากหุ้นอินไซด์ครับ เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับ ตัวนี้ ตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ อ้าวติดสแกนเราไปแล้วนะเนี่ย F Smart ครับ
เอฟสมาร์ท ราคา 6 บาท 60 สตางค์ บวก 30 สตางค์
เหมือนประมาณปลายเดือนเมษาเขาจะติดสแกนเรานะสำหรับ F Smart ซึ่งเราเห็นมีวอลลุ่มเก็บแล้วก็มีสัญญาณ เราก็เลยแจ้งทีมงานในกลุ่มก่อนนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มเราก็จะได้เปรียบนะครับ แนวรับจะเป็น6บาท16สตางค์6บาท20นะตรงนี้6บาท20นะครับแต่ฟีโบจะเป็น6บาท16นะครับ ต้านจะเป็นต้านนี้ครับ6บาท75ครับถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้น7บาท ตามค่อนข้างซิ่งนะสำหรับ F Smart ตามเฟรม15นาทีปิดสวยด้วยนะครับสำหรับ F Smart
เอฟสมาร์ท เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการเติมเงินโทรศัพท์มือถือค่ะ
กิ้งก่าไม่ใช่
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายอยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ
ครับหุ้นกิ้งก่า เรียกว่าหุ้นกิ้งก่าหุ้นเติม เพราะหุ้นเติมแบต รถยนต์อะไรรถไฟฟ้าประมาณนี้นะ ถ้าจะไม่ผิดนะ เขาเปลี่ยนพลิกธุรกิจจากตู้เติมเงินธรรมดาเป็นพวกนี้เป็นเติมพวกนี้ชาร์จแบตชาร์จอะไร เปิดที่6บาท20ครับขึ้นไปสูงสุดที่6บาท65แล้วก็ลงมาปิดที่6บาท60ครับตอนนี้เบรก EMA 89 กับเบรก EMA 200 เรียบร้อยนะครับ EMA 89 จะเป็น6บาท44 EMA 200 จะเป็น6บาท43 จุดเดียวกันครับ RSI สวยครับ59.69 วอลลุ่มซื้อเข้า 400,000 ขายออก 300,000 ATC 80,000 ครับมองดูทรงนี้ก็คือ ถ้ายืนเหนือ7บาท25 ได้ rebound ชัดเจน แล้วก็ไปรอลุ้นยาวๆนะครับสำหรับ F Smart
แนวรับ 6 บาท 35 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 75 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 7 บาท
ครับหมดหุ้นหมดข่าวครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันที่ 9 พฤษภาคมครับ สวัสดีครับ วันนี้ดูรื่น